สวัสดีค่ะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ สีแดงสดนะคะ กลีบใหญ่ ดอกใหญ่นะคะ ปลายกลีบมีสีขาวนะคะ ดอกเบิ่มเลยนะคะ นี่คือเกสรตัวเมียนะคะ อันนี้คือเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวเมียนะคะ จะยาวกว่าพวกนะคะ นี่นะคะ ให้ดอกดกมากๆเลยนะคะ โอ้สีแดงสวยนะคะ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ สายพันธุ์นี้แดงสดดอกใหญ่มากเลยนะคะ มีนามว่า Debka นะคะ Debka นี่ สวยนะคะ นี่สองช่อดอกนะคะกำลังบาน อันนี้ สามช่อดอกอีกช่อหนึ่งยังนะคะ ใกล้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 4 5 6 7 8 8 ดอกนะคะ ส่วนช่อนี้ เรายังไม่รู้ว่ามีกี่ดอก เดี๋ยวที่เราลงไว้นะคะ ชุดรางวัลเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะคะ หัวนี้นะคะมา3ช่อดอกเลยนะคะ ช่อดอกเขาก็จะยาวอวบออกมาจากหัวอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้ข้างดอกแล้วลงไว้ในเพจนะคะ ฝากติดตามเพจ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บ ว่านสี่ทิศแต่ละสายพันธุ์นะคะ ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ คนที่ชอบว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ให้ดอกสวยนะคะ ความมหัศจรรย์เขาหมดดอกแล้วเราก็เลี้ยงดูต่อนะคะ เขาก็สามารถให้ดอกอีกนะคะ หมุนให้ดูรอบๆนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เบอร์ ID Line นะคะ 099 นะคะ 305 6062 นะคะ ถ้าชอบนะคะก็ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มีว่านสี่ทิศหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ